สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอกขออนุญาตแจ้งข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย infinix สักหน่อยหนึ่งเพื่อนๆ ได้ข่าวมาว่าทาง infinix นะฮะจะเปิดตัวโมเดลใหม่เพื่อนๆ ต้องบอกว่าสเปคขั้นเทพมากๆเลยนะ นั่นก็คือรุ่น infinix Note 8 นะฮะ การเปิดตัวของเขาเนี่ยคาดว่านะราคาน่าจะไม่เกิน 6,000 บาทเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นเรทราคาเดียวกันกับตอนเปิดตัว infinix Note 7 เลยนะ ส่วนการเปิดตัวนะครับคาดว่าน่าจะประมาณปลายเดือนตุลาคมนะครับเพื่อนๆก็รอดูรอชมกันได้นะฮะว่าสเปคของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่คือรูปถ่ายจริงๆนะฮะที่มีการปล่อยหลุดออกมาเพื่อนๆมีอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกันเนาะนั่นก็คือสีฟ้านะครับสีน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสีเทานะครับในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับตัว infinix Note 7 เลยนะ เดี๋ยวพี่ใหญ่พามาดูทีละสีแบบชัดๆก็แล้วกันเพื่อนๆนะ สีแรกที่เราจะมาดูกันนะฮะนั่นก็คือสีฟ้าการดีไซน์ของสีฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าจะไม่เหมือนกับตัวสีน้ำเงินแล้วก็สีเทาเลยนะ สีฟ้าเนี่ยเท่าที่ดูตอนนี้นะจะไม่มีลวดลายกราฟิกนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังเงาอย่างเดียวเลยเพื่อนๆสีต่อมาเพื่อนๆจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีลวดลายกราฟิกด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นลวดลายกราฟิก ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะหลังเงา โอ้โห ต้องบอกว่าเท่าที่ดูในรูปตอนนี้นะคือสวยมากนะครับ แล้วก็สีต่อมานะครับจะเป็นสีเทาใครชอบแบบแนวเข้มๆนะครับ สีเทาตัวนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ การดีไซน์ก็เหมือนกันเลยกับตัวสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินกับสีเทาเนี่ยเรื่องของการดีไซน์จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยไม่มีลวดลายกราฟิกนะ เท่าที่พี่ใหญ่ดูตอนนี้มันจะประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วก็ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของระบบสแกนลายนิ้วมือนั่นเองเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นการสแกนอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะอันนี้คือชอบมาก เพราะว่าการสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างตัวเครื่องเป็นอะไรที่พี่ใหญ่รู้สึกว่ามันถนัดกว่าด้านหลัง แล้วก็ดีกว่าการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอซะอีก ส่วนในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.95 นะครับ เป็นขนาดเดียวกันกับตัว infinix Note 7 เลย ส่วนสเปคอื่นๆนะครับที่มีการหลุดออกมาเนี่ยก็คือในเรื่องของ RAM กับ ROM นะครับ RAM กับ ROM เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 6 นะครับ Storage อยู่ที่ 128 กิกก็เท่ากันเลยกับตัว infinix Note 7 นะเพื่อนๆนะ ในส่วนของ CPU นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Helio G80 เพื่อนๆสำหรับตัว infinix Note 8 นะครับ เปรียบเทียบกับตัว infinix Note 7 แล้วก็มีการอัปเกรดขึ้นมานะ infinix Note 7 เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัว Helio G70 นะครับ ถ้าได้ตัว G80 มาก็ถือว่า เรื่องของเกมเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกล้องนะครับกล้องหน้าเนี่ยเขามีมาให้ 2 ตัวเลยนะสำหรับตัว infinix Note 8 นะครับไม่รู้ว่ามาจริงนี่คือจะมา 2 หรือเปล่านะฮะแต่ข่าวหลุดออกมาแบบนี้ ความละเอียดของกล้องหน้าพี่เอกยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะให้มาเท่าไหร่ ส่วนกล้องหลังที่เราเห็นในรูป render เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับโมดูลกล้องเนี่ยดูเผินๆนะฮะก็เหมือนจะมีกล้อง 6 ตัวนะเพราะว่ามีรูปกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นแฟลช LED อีก 1 ตัวนะครับแล้วก็เป็น วงกลมแล้วก็สกรีนคำว่า 64 ล้านพิกเซล แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับคือ Quad Camera กล้องจริงๆ มีให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัวนะครับความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล โอ้โห เพื่อนๆ ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับ เพราะว่าตัว Note 7 ก็ให้มาแค่ 48 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ส่วนกล้องตัวอื่นๆ เนี่ยยังไม่มีรายงานแจ้งเข้ามานะครับว่าเขาจะให้เลนส์อะไรมาบ้าง แล้วก็ความละเอียดของเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือสเปคที่มีการปล่อยหลุดออกมานะครับสำหรับตัว infinix Note 8 นะครับ ถ้าสเปคมาแบบนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ รอลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆว่าราคาเนี่ยมันจะเปิดตัวไม่เกิน 6,000 บาทจริงหรือเปล่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะฮะดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าสเปคนี้นะฮะที่เราทราบมาเนี่ย Helio G80 RAM 6 ROM 128 กล้องหน้า 2 ตัว กล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซล มันควรจะราคาเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์กันมาเพื่อนๆ ชอบไม่ชอบก็พูดคุยกันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ โอเคเพื่อนๆ และนี่ก็คือรีวิวนะฮะสเปคของตัว infinix Note 8 นะครับ นี่คือสเปคที่หลุดออกมานะ เครื่องจริงๆมาเมื่อไหร่จะรีบรายงานให้เพื่อนๆได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ถ้าคุณยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ